กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ความฝันนั้นมันไม่เหมือนกับความจริง มีหลายสิ่งกลับกันฝันสลาย ฝันว่าได้ค้ากำไรอย่างมากมาย แต่สุดท้ายหายนะนั้นมากมี จะทำการสิ่งใดค่อยๆทำ สำเร็จนำทำเพิ่มอย่างเต็มที่ คอยประคองส่องดูรู้อย่างถ้วนถี่ ทำเช่นนี้มีแต่สุขทุกข์น้อยลง